ตายแล้ว ไม่เป็นไร ขึ้นไป ขึ้นไป เหลือนิดเดียวแต่
สับเลย สับเลย ชุย สับไม่โดน สับให้โดนสิ
เล่น
สับก้านมัน เออ นั่นแหละ ชุย เออ
ขาดแล้ว ขาดแล้ว
ขาดแล้ว เอาขึ้นไปดึงมา
เฮ้ย กูขึ้นเอง ขอเอง
ใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็น เอาขึ้นไป
ไปโดนจอคะเนี่ย เสียบแล้ว หยุด หยุด
ดึงเลย ดึงเลย
เขียด มีด มีด มีดมาใหม่ มันยังขาดไม่สุด
เขียดส่งมีดดิ เออ ถอย ถอย ระวังมีด อ่ะ เขียด หลบ
จับกิ่งแล้วก็ตัด
อี ตัดขาดมันก็หล่นแล้ว
มา ตกแล้ว ตกแล้ว
เรียบร้อย
เขียด
ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ ดูเด็กสองคนนี้ ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ แน่ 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 ไหน มีน้ำหวานไหม
เต็มหูเลย อีกลัง อีกสองลัง
โอ้ น้ำหวานเยอะอยู่ว่ะ โอ้ย ขอลิตรก่อนได้ไหมเนี่ย ลิตรเลย ลิตรอะ รู้จักลิตรไหม ฮะ ให้ลิตรก่อน ให้ลิตรก่อน
เอาเลย เขียดให้เลย เดี๋ยวเราไปเอาอีกสองลัง
อือหือ
เอาเลยให้เขาเลย
ลิตร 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 เออ ลิตร เขียดลิตร
เขียดเอาลังนี้ให้เขาเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาลังใหม่ ลังใหญ่กว่านี้
เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ
จริง ไม่เขียนหรอก
อยู่ไหน
กอไผ่
กอไผ่เรื่องเผากอไผ่เขาเด้อ ผมไม่อยากกินหน่อไม้ตอนนี้ เฮ้ย น้ำหวานหยด เอ้า
เขียดดูดิ
ทำไง ลิตรไหน ลิตร ลิตร เออ จอย เออ ไหน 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 ให้ชิมน้ำหวานหน่อยสิ มันเปรมไหม ไอ้มันดูดไปเมื่อไอ้เตี้ยเครียดไอ้เซาเลอะนะ
ไอ้เขียดทำไม่ขาด
เออ โอ้ย เครียดดูดเมือดเบียร์
แต่ตุ่มมาแล้ว
ไหน บุญด้วย ไหนเครียด โอ้ย ทาดัดได้ เครียดเองเธอจะวะ
เดี๋ยวเอาอีก
นี่นะ
ก็ไป สองลัง ใหญ่ด้วย
ไหน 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 เอามีดปาดเนื้อ เอ้ย เขียด อุ้มกัดกินขนาดนี้เลย อุ้ย เขียด อื้อหือ ให้มีดปาดหน่อยดิ
ปาดเลย
ปาดตรงนี้ไหน ตรงนี้ เออ ปาด เออ ให้ลุงชิมดิ เออ น้ำหวานเยิ้มๆ พ่อแม่พี่น้อง เออ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากนะ สายจวด นี่ เออ เขียดลิตร สายลิตร เจ็บละสายลิตร เมย์ลองชิมน้ำหวานลงมา เร็ว นี่มันจะอารกอเลยนะเนี่ย น้ำหวานอะ เอา เอา เออ มับ ไป แน่นอนว่ะ เด็กพวกนี้